ไปดูบรรยากาศการท่องเที่ยวกันบ้างนะคะคึกคักกันในหลายพื้นที่ค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งยอดดอยยอดภูไหนที่ขึ้นไปดูทะเลหมอกไปดูทะเลเมฆได้นักท่องเที่ยวก็จะตื่นเช้าขึ้นไปดูทะเลหมอกกันนะคะ
ครับนี่
ที่จังหวัดยะลานี่เลยจุดชมวิวสกายวอล์กชมทะเลหมอกอัยเยอร์เวงอยู่ที่อำเภอเบตงนะคะ เขาบอกเป็นหมื่นคนเลยอะที่ทยอยกันมานะคะ
ใช่ ครับ
โอ้โห คือเหมือนยืนอยู่ในทะเลหมอกจริงเพราะว่าภาพในกล้องก็ยังเห็นเลยว่ามันมัวขนาดนี้แล้วพอหมอกจางก็จะได้เห็นนี่ภูเขาเมฆอย่างนี้นะคะ
คือที่นี่เนี่ยเพิ่งสร้างเสร็จแล้วก็เพิ่งเปิดได้เมื่อช่วงต้นเดือนนี้เองคุณตาลครับเปิดอย่างเป็นทางการนี่นะ
ค่ะ สวยเนาะ
ครับ
โอ้เขาบอกว่าดีมากเลยคนไปเที่ยวเยอะๆอย่างนี้เม็ดเงินสะพัดกระจายสู่ท้องถิ่นรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาคุณพาติเมาะสดียามูก็บอกว่าคือบรรยากาศโควิด -19 ในพื้นที่มันก็เริ่มคลี่คลายลงไปแล้วเอ๊ะมันยังปลอดภัยใช่ไหมเขาคำนวณแล้วล่ะเนาะ
ครับ
ว่าคนออกไปยืนได้มากน้อยแค่ไหน
แข็งแรงครับ
โอ้คนเยอะมากจริงๆเขาบอกว่าเนี่ยพอโควิดมันเริ่มซาซาไปในพื้นที่นะคะ นักท่องเที่ยวก็เลยมากันมากมายแล้วเดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวจะทำโรดแมพเส้นทางท่องเที่ยวต่อเนื่องให้ด้วยว่าถ้าออกจากจุดนี้ควรจะไปจุดไหนต่อเปิดโอกาสให้อำเภอใกล้เคียงได้โชว์ความสวยงามของแหล่งท่องเที่ยวและธรรมชาติในพื้นที่กันบ้างแต่ก็อย่าลืมนะคะว่า
ครับ
โควิดเราชินกับมันแล้วก็จริงแต่ต้องไม่ประมาทกาดต้องไม่ตกนะคะวันนี้เพิ่งจะมีข่าวที่เชียงใหม่เจอ1คนนะคะ
อืม
คือที่อัยเยอร์เวงที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาสกายวอล์กอัยเยอร์เวงนี่เขาบอกว่า มีความยาวเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็สวยนะฮะ อย่างอำเภอเบตงเองเนี่ยก็เป็นเมืองในหมอกอยู่แล้วนะครับแต่ว่าการเดินทางเนี่ย ด้วยรถเนี่ย อาจจะต้องผ่านโค้งเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าเป็นคนต่างที่นะเดินทางไปเนี่ยไปอำเภอเบตงแต่ว่าอนาคตเนี่ยนะอันใกล้นี้
ครับ
จะมีการเปิดใช้สนามบินเบตงแล้วครับ ตอนนี้เนี่ยสร้างเสร็จเนี่ย 99.99% แล้ว นะครับเตรียมเปิดใช้เขาบอก ประมาณปลายปี
ค่ะ
สนามบินเบตงสามารถบินตรงไปที่อำเภอเบตงได้ เพราะถ้าเกิดเดินทางจากอำเภอเมืองไปเบตงเนี่ย300กว่าโค้ง
อืม
นะฮะ
ครับ แล้วก็มีจุดท่องเที่ยวไว้รอรับแล้วนะฮะ
เนี่ย วันหนึ่งเนี่ยวันหยุดนะฮะ วันหนึ่งเนี่ยเป็นหมื่นคนจริงๆครับ
ค่ะ
ผมรู้จักกับผู้กำกับสภ.อัยเยอร์เวงพันตำรวจเอกวงศกรเหมือนเขียวนะครับซึ่งท่านเนี่ยขึ้นไปที่สกายวอล์กเนี่ยทุกวันเลยเพราะว่าต้องจัดกำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยไปคอยดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยว
ค่ะ
จะมีการทำบันทึกตัวเลขทุกวันว่าวันนี้เนี่ยมีคนขึ้นเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ เมื่อช่วงหยุดยาว 4 วันที่ผ่านมา หยุดวีคที่แล้วหยุด 4 วันใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ต่อวันเนี่ยคนขึ้นไปเนี่ยวันละ 12,000 12,000 โอ้โหเยอะจริงๆ
อืมครับ
คือเขาเหมือนเขาจะจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวด้วยนะว่า
ครับ
ล็อตนี้ให้ขึ้นไปได้กี่คนแล้วที่เหลือต้องรอข้างล่างรอกันเป็นรอบๆไปอย่างนี้นะคะเพื่อความปลอดภัยด้วย
ครับ นี่นะครับอันนี้ที่ยะลานะครับจังหวัดยะลาโอ้นี่เห็นไหม
ค่ะ <laughs>
พื้นเนี่ยเป็นกระจกใสนะ
เออถ้ากลัวความสูงจะลำบากหน่อยนะ
นี่นะฮะ ครับ
ส่วนที่ลำปางค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้ก็อากาศเย็นนะอุณหภูมิ 18 องศา